กันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ มีคนว้าวุ่นใจ เพราะคิดถึงคุณนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ มีคนว้าวุ่นใจเพราะคิดถึงคุณ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เป็นการแรนดอมนะคะ เล่าเรื่องไพ่นะทุกคนนะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ดูได้ในคนที่เกิดทั้ง 7 วันละ 12 ราศีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ในทวีปเอเชียยุโรปนะคะ ทุกท่านเลยนะ ที่มีใจรักการดูดวงดูแรนดอมดู pick a card นะคะ ทุกคนนะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝาก Subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้กันและกันด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มีคนว้าวุ่นใจเพราะคิดถึงคุณ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ บอกได้เลยว่า Knight นะ Knight of Cups เป็นคนที่จริงๆแล้วเขาก็เป็นคน friendly นะ อยู่แดนไกลจากคุณนะ ข้ามฝั่งกันเลยเห็นไหม กำลังคบหาสมาคมกันหรือเปล่าเนี่ย หรือยัง contact กันอยู่ กำลังดูใจกันอยู่เนี่ย เหมือนตัวเขากับคุณน่ะ มีอะไรที่ต้องแบบเหมือนคุยเขาอยากคุยอ่ะ อยากเจรจาอยากพูดภายในใจให้แบบได้รับทราบหรือได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของเขาจริงๆ เพราะตัวเขาเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะพูดหรืออยากจะทำอะไรบางอย่างให้ประสบความสำเร็จหรือโฟกัสหรือเดินหน้าไปข้างหน้าให้ได้ ตัวเขานะมีอะไรที่อยากจะพูดให้ฟังเยอะแยะมากมาย ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้เหมือนแบบมีปัญหาอะไรหรือไม่ได้ที่จะอยากที่จะยุ่งวุ่นวายอะไรกับคุณ แต่ตัวเขาอยากจะพูดว่าบางครั้งที่แบบเขาพูดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาเป็นคนพูดตรงๆนะ แต่เขาใจดีคนนี้นะ เป็นคนพูดตรงๆ แต่ถ้าถามว่าความมีอีโก้ไหมก็มี การทำงาน ไลฟ์สไตล์การทำงานของเขาจะอยู่ในที่กว้างหรือที่โล่งเนาะ พบปะผู้คนอยู่เสมอ แล้วก็ต้องการที่อยากจะ contact กับคนเยอะๆเนี่ย หรือดีไม่ดีเนี่ย หอบกระเป๋าเดินทางไปต่างจังหวัดสัมมนานะเนี่ย ตอนเนี้ย ดูดิ ควบม้าคู่ใจ รถม้า <laughs> อัศวินใช่ไหม ถือถ้วยเนี่ย ใจดีนะ หน้าตาดี แล้วก็กำลังจะข้ามฝั่งไปไหนสักที่หนึ่ง เหมือนตัวเขาเนี่ยควบคุมอารมณ์หรือควบคุมความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ เหมือนที่ควบคุมม้าอย่างนี้นะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ปกปิดความลับอะไรได้เก่งหรือภายในใจเก่งหรอก ปกติเราก็จะมีคุณใช่ปะ คอยพูดคอยเจรจาหรือเตือนหรือพูดอะไรให้ฟัง เพราะตอนเนี้ย รู้สึกว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้อยากที่จะคุยหรือเคลียร์อะไรกับเขามากมาย นะคะ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณปกติ คุณไม่ได้ซีเรียส กับเหตุการณ์บางเหตุการณ์หรือสิ่งบางสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะคุณก็ใช้ชีวิตปกติของคุณ คุณก็มีอะไรที่แบบคุณต้องทำอีกเยอะแยะมากมาย คุณไม่ได้คิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้มันจะเป็น อุปสรรคกับตัวคุณเอง เพราะคุณได้ผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะแล้ว ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เขากับคุณเนี่ยจะมีความแข็งแกร่งที่คล้ายๆกัน เป็นผู้นำ ดูแลครอบครัว ดูแลคนภายในบ้าน แต่ตัวเขาอะไอ้บอกว่าเก็บอาการไม่อยู่ก็คือ ถ้าเขาได้ตกหลุมรักใครหรือเขาได้ชอบใครเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่าตัวเขาอะจะไม่นิ่ง เหมือนที่เขาแบบทำงานหรือ control ตัวเองได้ เพราะความรู้สึกอะถ้ามันเขามีความรู้สึกดีแบบนี้แล้ว เขาจะไม่เก็บความรู้สึกแบบนี้เลยกับใคร เขาจะแสดงออก ให้เห็นว่าแท้จริงแล้วตัวเขาเองเป็นอย่างไร อยากให้คนใกล้ตัว อยากให้คนใกล้ชิดอะได้เข้าใจในบทบาทและหน้าที่ที่เขาเป็น ฉะนั้นแน่นอนค่ะ สิ่งต่างๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้น หรือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มันก็คือ มุมมอง หรือ ทัศนคติบางมุมหรือบางช่วงที่มันเป็นณปัจจุบันนี้นะคะ แล้วบอกได้เลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะที่มันเกิดขึ้นอะมันเกิดจากใจเขา เขาเป็นคนที่เหมือนแบบ ถ้าถามว่าเขาอารมณ์ร้อนไหม ก็เป็นคนที่ ก็อารมณ์ร้อนคนหนึ่งอะค่ะ อารมณ์ร้อนคนหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่หยิบยื่น ให้กับคน หรือ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีโมเมนต์ที่มันเป็นเหมือนแบบ ชักดาบอะแล้วก็ให้คน คืออารมณ์ร้อนไหมอารมณ์ร้อนแต่เขาเก็บอาการไว้นะคนคนนี้นะเพราะเขาเป็นอะไรเนี่ยเหมือนมาเป็นคิง เป็นควีนเป็นคิงเป็นอะไรที่มันเป็นผู้นำอะ <laughs> หรือวัยวุฒิของเขาอะมันก็ไม่เหมาะสมที่จะมาโพสต์โซเชียลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออ ถ้าเขาเป็น CEO หรือเป็นนักบริหารงานเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบหลุดเฟรมจากความ คนที่มีระเบียบแบบแผนไม่ได้แต่เขาใจดีนะถึงเขาจะมี เขาจะใช้อารมณ์เฉพาะหรือ contact งานเฉพาะกับการ contact งานเฉยๆถ้า งานเขาว่ามันต้องเป๊ะหรือทำงานเนี่ยเขาไม่อยากให้มีข้อผิดพลาดเขาไม่อยากมาแก้ ทีหลังใช่ไหมถ้ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานแต่ถ้ามันเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันหรือการดำเนินชีวิตเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเหมือนละเอียดอ่อนนะ เขาก็คุณเนี่ย เหมือนแบบถูกอกถูกใจกันนะ แต่บางคนบางคู่ที่เข้ามาดูก็ยังไม่ได้เปิดใจกันมากเพราะต่างคนต่างมองตากันเหมือนไปกัดเลย ต่างคนต่างรู้ใจต่างคนต่างที่จะ confirm กันอะความรู้สึกก่อนอะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่จะ confirm ความรู้สึกก่อน อะไรที่มันเป็นแบบเนี้ยมันก็ต้อง คนสองคนใช่ไหมต้องเปิดใจ เปิดความรู้สึกเปิดความต้องการหรือเปิดสิ่งที่มัน เป็นอยู่ ก่อน บอกได้เลยว่าตัวเขาเองก็ยังคงเป็นคนที่ ไม่ได้เป็นคนที่เข้าใจยากหรือว่าอะไรแต่ เขาก็ keep นะ keep ความรู้สึก ไม่อยาก เอาง่ายๆไม่อยากจะแสดงออกอะไรมากมายให้ใครได้รับรู้เพราะว่า เขาก็เคยเจอเหตุการณ์แบบบางเหตุการณ์ที่ทำให้เขาหน้าแตกทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่เป็น ตัวของตัวเขาเลยหรือสิ่งที่เขากำลังคิดเนี่ยมันไม่ใช่สำหรับเขา เขาเคย ที่จะ เดินหน้าโฟกัสอะไรบางอย่างหรือไอ้สิ่งบางสิ่งที่มันเป็นเนี่ยเหมือน เขาก็พยายามที่จะ ทำให้ตัวเขาเองมีตัวตนหรืออยู่ในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ แต่พอเขาได้มาเจอคุณอะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งคนหนึ่งนะเอาง่ายๆคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งคนหนึ่งแล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเป็นควีน เหมือนแม่เลย <laughs> มีความแบบละมุนละม่อมอบอุ่นเขาทัชใจมากอะ สิ่งที่เขาอยากบอกหรือ เหมือนมีความคิดถึงอยู่ในใจอะหรือตัวเขาเองอะต้องมองก่อนว่าการที่เขาจะแสดงออกอย่างที่บอกก็คือมันค่อนข้างยากใช่ไหม หรือเขาจะพูดอะไรออกทีดอกพิกุลจะร่วงอะไรประมาณเนี้ย เขาจะไม่เป็นคนที่แสดงออกหรือพูดอะไรให้คุณได้รับทราบหรือให้คุณได้รับรู้หรอก แต่เขาจะ เหมือนมีทริคของเขาอะว่าเฮ้ยตรงนี้เป็นอย่างนี้นะตรงนั้นเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นแน่นอนค่ะทุกสิ่งทุกอย่างหรือบางมุมที่มันเป็นมุมที่สะท้อนกลับหรือสิ่งที่ เรียกว่าความรักเนี่ยมันก็ มีหลายมุมเหมือนกันนะหรือหลายสิ่งเหมือนกัน หลายสิ่งที่เปิด ใจหลายสิ่งที่ทำให้ความรู้สึกที่มันโอเคอะมันทำให้ คุณสามารถว้าวุ่นใจหรือคุณสามารถ คือถ้าเขาลงมือที่จะเดินก้าวตามความรักครั้งนี้นะคุณจะต้องประทับใจในเรื่องความรักแน่นอนเพราะตัวเขาอะบอกได้เลยว่าเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งแล้วก็ แต่เขาเป็นคนที่อารมณ์ร้อนไหมก็ธาตุลมอะเนาะ นะธาตุลมมีธาตุน้ำกับธาตุลมนะในแรนดอมนี้ก็คือเหมือนแบบ ลมพัดลมเพจะด้วยการทำงานของเขาการที่เขาเจออะไรมาเยอะแยะมากมายแล้ว ไม่ได้อธิบายหรือไม่ได้พูดในสิ่งบางสิ่งที่เขาอยากจะพูดให้ใครได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะพอเขามาเจอคุณก็ความอัตใจมันก็อยากมีอยู่แล้วแหละนั่นแหละแต่เขาก็ไม่ได้คีปตัวเองไว้ไม่อยากที่จะทำให้คุณรู้สึกแย่กับเขา การที่คุณเขาว้าวุ่นใจกับคุณเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะตัวคุณเนี่ยมีความนิ่งเขานิ่งนะคุณน่ะนิ่งมากกว่าคุณนิ่งสุขุมคุณไม่ใช่แบบนิ่งจนแบบไม่ได้รู้สึกอะไรแต่คุณนิ่งแบบ เพื่อที่จะมองใจตัวเองเพื่อที่จะทดสอบตัวเองเพื่อที่จะค้นหาว่า สิ่งที่คุณเจอนะเหตุการณ์แบบเนี้ย มันใช่สำหรับคุณไหมมันโอเคสำหรับคุณไหมแล้ววันนี้มันก็เป็นบทพิสูจน์ว่า จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งนะแล้วก็สดใสคนหนึ่ง มีพลังงาน คิดบวกอยู่ตลอด มีพลังงานของคนที่โฟกัส ณสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ตลอด คุณไม่ได้รู้สึกว่าตัวคุณน่ะ รู้สึกถดถอยพลังงานนี้หรือคุณไม่ได้มี ความรู้สึกว่าตัวคุณน่ะอยากที่จะ เดินถอยออกห่างจากสิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้า คุณค่อนข้างที่จะเหมือน เพิ่มมูลค่าของตัวเองอะให้มันอยู่ตรงหน้ามากขึ้นคุณไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครมาด้อยค่าหรือ ด้อยความรู้สึกของคุณ นะคะแล้วบอกได้เลยว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยมันก็คือความรู้สึกที่เขาประทับใจในตัวคุณอยากที่จะเข้า วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย นะคะเขาก็คุณจะอยู่ในกลุ่มแก๊งเดียวกันหรือกำลังคบหาสมาคมกันกำลังจีบกัน อันนี้มันเป็นความสัมพันธ์ของคุณที่แต่ความรู้สึกของเขาอะมันเป็นความรู้สึกแบบ โอ้อยากจะเจอมากเลยนะรู้สึกว่าโอ๊ยทนไม่ได้เหมือนกันหรือจะรวมไปถึงคนที่กำลังที่เหมือนแบบพ่อแง่แม่งอนกันเนี่ยก็ใช่นะ บางครั้งคุณเลือกที่จะนิ่งเพราะว่าก็ดัดนิสัยเขาใช่ไหม นิสัยเขาก็เหมือนแบบ <laughs> ลมพัดลมเพอะ เข้าใจยากเดาใจยาก แม้ตอนที่เรากำลังลุกไปหาคุณคุณก็ไม่นี่พอตอนนี้ก็จะมารู้สึก ดีกับเราอะไรเงี้ยมันก็มีการเล่นตัวบ้างแหมมันจะมีการเล่นตัวมีชั้นเชิงเล่นตัวบ้างอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันก็ อย่างที่บอกแหละคนเราอะมันไม่ได้เกิดมา เหมือนกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหม กว่าที่จะมาเจอกันมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกคนเรามันต้องเจอกันก่อนใช่ไหม มันต้องถูกอกถูกใจก่อนเรียนรู้นิสัยใจคอไปกันและกัน ว้าวุ่นใจสิเพราะคุณน่ารักอะแล้วคุณก็สดใส ตัวคุณเองเนี่ย ก้าวผ่านความเศร้าอุปสรรคทางด้านเรื่องความรักมาแล้ว นะคะฉะนั้นคุณก็ไม่ได้เครียดอะกับสิ่งที่เขา เป็นอยู่ณตอนเนี้ยกับคุณ คุณไม่ได้รู้สึกว่าตัวคุณ ด้วยคุณค่าของตัวเองคุณไม่ได้รู้สึกว่าตัวคุณ เหมือนแบบ อยากที่จะ ไม่มีความสุขกับสิ่งที่เป็นคุณไม่ได้รู้สึกว่าตัวคุณ ท้อใจอะไรใดๆทั้งสิ้น หนำซ้ำตัวคุณเองอะกลับกลายมีพลังงานที่เป็นคนที่ energy ดี ความรู้สึกความสุขของคุณอะดีหมดทุกอย่างเลย ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ น่ารักอะ แล้วก็สดใสของตัวคุณเอง พลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานของคนที่ ไม่ได้มีความเครียด คนอยู่ใกล้ก็จะรับรู้ คุณผ่านมาแล้ว คุณไม่ได้รู้สึกว่า ฉันจะเครียดหรอก พอคุณผ่านช่วงชีวิตที่มันเครียดมาแล้ว อุปสรรคปัญหาอะไรคุณใช้สติ นะคะ คุณใช้สติในการดำเนินชีวิต ฉะนั้นมันเป็นข้อดีของคุณที่เขามอง ชัดเจนกับชีวิต พูดตรง นิ่ง มีความสุขุม มีภาวะการเป็นผู้นำ ฉะนั้นแค่นี้แหละค่ะ นิยามของความรักหรือ คนที่จะต้องการมาเป็นคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องการสิ่งนี้ แค่นี้เข้าใจ แต่เขาก็เรียนรู้ไม่ยากอะ เขาก็เรียนรู้ไม่ยาก ถ้าอยู่ในกลุ่มแก๊งเดียวกันที่กำลังมองตากันเนี่ย หรือเป็นเพื่อนกันเนี่ย ยิ่งจะเข้าใจกันมากขึ้น ยิ่งจะเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ ยิ่งจะรับรู้ความในใจกันมากขึ้น นะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มัน ก็อย่างที่บอกว่าการขัดแย้งปัญหาและอุปสรรคทางด้านเรื่องความรักคุณก็ผ่านมาหมดแล้วอะ ข้อดีของคุณคือคุณไม่ได้เดิน หรือ ไม่ได้ที่จะ ลุกล้ำอาณาเขต <chuckles> ความเป็นตัวตนของเขา นี่คือข้อดีของคุณที่เขามอง ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็มีสัจจะ ชัดเจน เพราะเขาก็เจอคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมมาเยอะ การที่เขาเจอคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมมาเยอะอะ มันไม่ได้หมายความว่าตัวเขาจะมีความสุขนะ เขาก็ไม่ได้มีความสุข กับสิ่งที่เขาเจอหรือสิ่งที่เขาเป็น แต่เขาก็ยังอยู่ เพราะเขาทดสอบหัวใจ เมื่อเป็นวัยรุ่นเขาก็ ตามน้ำไป แต่ตอนเนี้ย เมื่ออายุมากขึ้นเขาก็จะคัดคนที่จะเข้ามาในชีวิตเขามากขึ้นในทางเรื่องความรัก ฉะนั้นนี่เป็นสัจธรรมของชีวิต นะคะ อยากได้ความสบายใจ อยากได้ธรรมชาติ อยากได้แม่ศรีเรือน อยากได้คนที่เข้าใจในมุมมองที่เขาเป็นณปัจจุบันนี้ แล้วคุณก็ตอบโจทย์ความรู้สึกของเขาตรงนี้ได้ดี ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณตอบโจทย์ความรู้สึกของเขาตรงนี้ได้ดี มันก็รวมไปถึง ตัวคุณเองก็ เป็นคนที่น่าค้นหาหรือน่าเข้าใกล้คนหนึ่ง ไม่ได้มีอะไร ทำให้เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ด้อยคุณค่าหรือด้อยมูลค่าเลยนะคะ ความรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้มันเป็นความรู้สึกที่ เขาอยากที่จะเจอคุณหรืออยากที่จะจอยกับคุณมาก แล้วเขาก็รู้ว่าตัวเขาอะ อยู่ในช่วงตรงไหน อยู่ในเวลาไหน หรือ เขาจะทำยังไง จะทำยังไงให้ความรักหรือความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันดีขึ้น มันเหมือนคุณก็เป็นไอดอลเขาเหมือนกันเนาะในการวางตัวอะไรเงี้ย ในการวางตัวถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะมองคุณในทุกอณูเขาจะ รับรู้ถึงเหตุการณ์หรือเหตุผลบางเหตุผลที่เป็นณปัจจุบันนี้ นะคะแล้วเขาก็คือจริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่ ถ้าเขาได้จริงจังกับความรู้สึกแล้วเขาจะชัดเจนกับมันโดยที่ไม่ต้องพูดไม่ต้องบอกอะไรมันเป็นคลื่นอัตโนมัติของตัวเขาเองเลย นะคะเพราะเขาไม่อยากเสียเวลา เขาไม่อยากเสียเวลากับอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วนะเขาได้ เหมือนตัวเขาก็ได้เสียเวลามาเยอะแล้วอะ เสียเวลามาเยอะแล้วอะตอนนี้เขาก็เหมือนแบบ มันถึงเวลาแล้วไหมอะที่เขาจะต้อง โอเพนหรือเปิดใจตัวเองให้มันมากยิ่งขึ้น แน่นอนค่ะไอ้มุมมองบางมุมมองอะมันก็เป็นมุมมองที่มันสะท้อนหรือเป็นมุมมองที่ทำให้เขารู้สึกว่า ตัวเขาเองก็ มีบางสิ่งบางอย่างนะหรือมีบางมุมนะ ที่อยากจะพูดอยากจะเคลียร์อยากจะบอก ให้เข้าใจหรือชัดเจน บางมุม ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นมุมที่ เขาเองก็ไม่เคยได้รู้หรือเขาเองก็ไม่เคยได้ สัมผัสอะไรที่มัน แน่นอนชัดเจนอะไรแบบนี้ แต่วันนี้ก็บอกได้เลยว่าตัวเขาก็ เหมือนเข้าใจมากขึ้นเรียนรู้มากขึ้นหรือ สัมผัสสิ่งที่มัน ควรที่จะเข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โตขึ้นก็จะ คัดกรองคนเข้ามาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะคะตัวเขาเองนะเขารู้ว่า อะไรดีอะไรไม่ดีหรือใครที่จะเข้ามาเนี่ยก็ขอคัดนิดนึง ฉะนั้นการที่เขาคัดก็ มันก็เป็นเรื่องปกติแหละเพราะว่าการที่เขาคัดใครเข้ามาเขาไม่อยากเจอคนเจ้าชู้แล้วเพราะเขาผ่านตรงนั้นมาหมดแล้ว ว้าวุ่นใจสิอยากจะมาเพราะว่าความน่ารักสดใสของคุณเนาะ มันเหมือนเป็นการระบายความรู้สึกแบบ อยากจะพูดจังเลยอะแต่เขากลัวคุณอะจะไม่ตอบโจทย์ทางด้านเรื่องความรักกับเขาหรือ The Chariot อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ค่อยมีความกล้าสักเท่าไหร่กล้าอย่างอื่นแต่ไม่กล้าเรื่องความรักคือเอาง่ายๆไม่ได้เก่งเรื่องความรัก เรื่องความรักอะมันไม่ได้เก่งอย่างที่ตัวเขาเป็นหรือปากเขาเป็นเพราะว่า วันๆทำแต่งานสนใจแต่งานหาแต่เงินจะมีคุยก็มีคุยแค่คุณคนเดียวแต่ถ้ากับคนอื่นอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยได้สัมผัสหรือไม่ค่อยได้เจอดีไม่ดีเนี่ยทำงานต่าง สถานที่ด้วยนะออกมาทางที่มันเป็นแม่น้ำภูเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนที่ทำงานแบบนี้เขาจะไม่ค่อยได้ เจอใครเยอะจะเจอแต่พวกเดียวกันหรือถ้าผู้ชายก็เจอแต่ผู้ชายผู้หญิงก็เจอแต่ผู้หญิงเลยอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นมันก็เป็นความเก็บกดทางความรู้สึกว่าอยากที่จะ มีใครนะเข้ามา support นะหรือตอนเนี้ยความในใจของเขามันเต็มที่แล้วหรือ ปรารถนาที่ว่าจะคุยกับคุณคนเดียวหรือจะดีลกับคุณคนเดียวแต่กำลังมีการวางแผนว่าจะเข้าหาคนยังไง จะทำยังไงให้คุณรู้สึกประทับใจในตัวเขาก็มีนะ แต่คุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนนิ่งๆเฉยๆแต่ว่าตัวเขาอะว้าวุ่นอยู่นะคิดถึงอยากพูดความในใจแต่เรากำลังรวบรวมก่อนกล้าได้แต่ไม่ได้กล้าเรื่องความรักคนนี้ไม่เอาง่ายๆไม่ค่อยมีความกล้าหรือไม่ค่อยมี อะไรที่จะสามารถเผชิญเกี่ยวกับเรื่องความรักได้เลย นะคะอยากหยิบยื่นความรักให้นะคะอยากหยิบยื่นความรักอยากหยิบยื่น ความหวังดีให้อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณหรืออยากจะเป็นคนหนึ่งที่คอยเยียวยาหรือ รักษา ความรู้สึกแบบเนี้ย กับคุณไปนานๆเพราะเขารู้ว่าตัวเขาเองก็เป็นคนที่ ไม่ได้น่ารักสักเท่าไหร่หรือ ไม่ได้เป็นคน เขาเรียกว่าอะไร คือตัวเขาเอาจริงๆก็เป็นคนอีกลักษณะหนึ่งถ้าใครไม่รู้หรือถ้าใครไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เข้าใจ ใน part ที่ตัวเขาเป็นหรอกเพราะว่าตัวเขาเอง บอกได้เลยว่าก็มีหลายสิ่งหลายอย่างหรือบางมุมที่มันทำให้เขา เป็นอะไรที่ ชัดเจนชัดเจน แล้วก็เป็นอะไรที่มัน ก็เหมือนมีบางช่วงบางตอนแหละที่ เขาก็ไม่ได้ เหมือนชาวบ้านเขาก็บอกแล้วเปิดใจยากไม่ได้เป็นคนเปิดใจง่ายถ้าเปิดใจนะปุ๊บแบบนี้เลยติดปั๊บเครื่องสตาร์ท <laughs> เครื่อง Wheel of Fortune อยากให้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวหรือคู่ชีวิต นะคะคิดแบบนี้เลยคนคนนี้นะคือว่าวุ่นสีเพราะกลัวเพราะคุณเป็นคนน่ารักสดใสแล้วก็มีคนเข้าหาคุณเยอะเขาก็กลัวเนาะว่าเขาจะมีคนมาจีบคุณมีคนมา แบบ คุณจะเปิดใจให้คนอื่นก็เขามัวแต่ลังเลอยู่แบบเนี้ย ตอนนี้เขาก็จะรวบรวมความกล้าละจะไม่ทำอะไรใดๆทั้งสิ้นแหละถ้าจะเข้าหาคุณเลยก็มีคนคอยเตือนเขาบอกคอยบอกกับเขาอยู่หลายคนเหมือนกันว่าถ้าจะชอบคุณเนี่ยต้องเข้าหาเลยเพราะคุณก็เป็นคนใจแข็งคนหนึ่งอยู่ในระดับหนึ่ง มีการวางตัวเกิดขึ้นนะคะ มีการเรียบเรียง คุณวางฟอร์มของคุณได้ คุณสามารถเป็นคนที่ เรียนรู้ ได้ไว เรียนรู้ได้ไวเรียนรู้ได้ง่ายเข้าใจ ธรรมชาติเข้าใจการเรียนรู้เข้าใจ สิ่งที่มันต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้ง่าย ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณเป็นแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่อง บังเอิญนะ ที่คุณจะ ทำอะไรแบบนี้ได้อยู่แล้วใช่ไหมทุกสิ่งมันก็เหมือนจักรวาลจัดสรรให้คุณเขาได้เจอกันเขาก็เชื่อเรื่องพรหมลิขิตเหมือนกัน นะคะ ผ่านอะไรมาก็เยอะแล้ว ความทุกข์ความสุขความเศร้า เรื่องราวความรัก พอมาเจอคุณทุกอย่างมันเหมือนแบบอุ๊ยมันไม่เป็นตัวของตัวเองอะรู้สึกว่าใจตึกตักตึกตักคิดถึงอะ มันมีแรงปรารถนาอยากจะพูดคำพูดบางคำพูดเนี่ย มันกลั่นกรองมาจากความรู้สึกแบบ อยากจะพูดให้คนคนนี้ได้เข้าใจจังเลยอะเขาคนเนี้ยอยากจะพูดให้กับคุณได้เข้าใจว่าตอนนี้เขารู้สึกตรงมีความรู้สึกแบบ โดนใจคุณมากนะแล้วก็ อยากจะพูดเนี่ยเบื้องลึกในจิตใจเนี่ยให้ได้รับทราบว่าตอนเนี้ย เอาง่ายๆอยากคบเป็นแฟน <laughs> อย่าจีบแล้วกันแต่เขาก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีวิธีการเหมือนคนอื่น ได้แต่นั่งแบบจีบใครไม่เก่งนะถ้าเรื่องงานนี่เก่งมาก เรื่องงานนี่เก่งนะว้าวุ่นใจสิกลัวคุณจะมาจีบคุณเหมือนกับคุณแบบ คุณออร่าเนาะแล้วก็มีพลังงาน energy สดใสร่าเริงอยู่เสมอไม่เครียด เหมือนเขาไม่ต้องมีแผนการอะไรเยอะหรือไม่ได้มองคนซับซ้อนแล้วก็ใจดีมีน้ำใจเนี่ย ใครอยู่ด้วยก็มีความสุขขนาดเขาได้สัมผัสคุณได้แวบนึงเขายังรู้สึกว่าเขาเลยรู้สึกดีกับคุณเลย แล้วก็ไม่ได้เป็นคนคิดกับหัวเหมือนเขาเขาเป็นคนแบบก่อนหน้านั้นเขาจะคิดลบต่างๆเลยเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นแน่นอนค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันคือความรักหรือมัน แฮปปี้มากๆเลยอะเนี่ยเห็นไหมขยายความ มันแฮปปี้มากๆนะมันรู้สึกว่า มันใช่สำหรับเขามากๆเลยอะ วันนี้มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยที่เขารู้สึกอะไรที่มันเป็นแบบเนี้ย วันนี้เป็นพลังงานภาพรวมของคุณและเขานะคะเขากำลังว้าวุ่นใจกำลังคิดค่ะแล้วก็คือจริงๆคนคนนี้ไม่ค่อยได้เปิดใจอะไรให้ใครง่ายๆค่ะพอเขาได้เปิดใจเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เป็นตัวของตัวเขาเองเลยเนาะ ทำไมเขารู้สึกแบบ ถึงได้รู้สึกอะไรแบบนี้อ๋อนั่นมัน เป็นเรื่องความรักหรอมันเป็นมุมมอง ทางด้านความรักของเขาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นแน่นอนค่ะเขาอยากจะบอกคุณนี่แหละเดี๋ยวเขากำลังรวบรวมความกล้าที่จะมาหาคุณ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแฮปปี้ทุกคนเลยคนที่เข้ามาดูนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน